ครับคุณผู้ชมพบกับตาอ้วนชวนหิวอีกแล้วนะครับผม มาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้มีอะไรครับมา ได้กระท้อนมาลูกนึงนะครับน้ำตาลโคตรเยอะเลย นะ กะปิกุ้งหยาบ กุ้งแห้งครับกุ้งแห้งขนาดจิ๋วขนาดเล็กอะ พริกซอยหอมซอย มาทำอะไรกันวันนี้ตาอ้วนชวนหิวจะทำกระท้อนทรงเครื่องครับผมท่านผู้ชมมาละน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วมาเราใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วนะครึ่งแก้วนะครับเพราะเราทำแค่ลูกเดียว เราจะใส่แค่ครึ่งแก้วเพราะว่าให้น้ำตาลมันเหนียว ไม่ใช่เกิดใส่เยอะกว่าจะน้ำตาลเหนียวก็โอ้โห
เรามาเคี่ยวน้ำกันก่อนเนาะ
มา เคี่ยวน้ำตาลก่อนนะ ท่านผู้ชมน้ำตาลใส่ไปเลยประมาณนี้นะ ประมาณครึ่งถ้วยก่อนนะน้ำตาลเนี่ยมันไม่ค่อยหวานขอทัพพีหน่อยครับ มา เคี่ยวไปเรื่อยๆครับน้ำตาลครับ เคี่ยวให้ละลายครับ เคี่ยวละลายปุ๊บยังไม่ทันละลาย ดีก็เริ่มร้อนแล้วน้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวน้ำตาลก็ละลายแล้วครับมาละลายได้หน่อยละใส่กะปิไปเลยกะปิกุ้งหยาบนะครับนี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่เน้นกุ้งครับเน้นกุ้งครับท่านผู้ชม แล้วก็เคี่ยวไปเลยครับ เคี่ยวให้มันเหนียวครับท่านผู้ชม เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับทำยังไงก็ได้ให้มันเหนียวครับใช้เวลานิดนึงครับกว่าจะได้กินกระท้อนระหว่างรอเดี๋ยวเรามา ปอกกระท้อนกันนะครับโอเคครับ เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากเรา รอให้น้ำตาลเคี่ยวกับกะปิเราเหนียวนะครับนี่นะระหว่างรอเราก็ไปปอกกระท้อนมานะครับแล้ว
ไหนเหนียวประมาณไหนไหน
เนี่ยมันจะประมาณเนี้ยยืดแล้วเนี่ยครับเนี่ยเริ่มยืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเบาแก๊สนิดนึง เบานะเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วยืดแล้วเนี่ยเห็นไหมยืดแล้วเนี่ย ยืดแล้วครับเนี่ย เริ่มยืดติดทัพพีแล้วเห็นไหม นี่ครับเริ่มยืดติดทัพพีแล้วครับ
เรียกว่าเป็นเหมือนคาราเมลแล้วเนาะ
เกือบจะพอได้แล้วครับเดี๋ยวสักพักนึงมาเรามาดูที่กระท้อนก่อน ผมไม่ต้องปอกกระท้อนให้ดูเนาะก็คือเอาปอกกระท้อนแล้วก็แช่น้ำเกลือ มา แช่น้ำเกลือปุ๊บแล้วก็มาสับสับสับให้เป็นแบบช่องๆอย่างเงี้ยครับเป็นซี่ๆอย่างเงี้ยครับผม มา เนี่ยดูนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักก็เริ่มเหนียวแล้วครับ
ปล่อยให้มันเย็นเนาะ
ปล่อยเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วครับท่านผู้ชมโอเคผมดับแก๊สแล้วครับ แล้วเดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะคืนตัวกลับเป็นแบบคาราเมลเป็นแบบ เหนียวเหนียวยืดๆนะครับผมนี่โอเคแล้วครับ
ตักให้ดูน้ำหน่อย
ดูนะครับ ดูนะครับนี่ มันยังเป็นฟองอยู่นะครับนี่มันจะดูน้ำจะใสเป็นสีน้ำตาลทองนะครับนี่ นี่ครับน้ำกะปิ เคี่ยวกับน้ำตาลแล้วนะครับผมท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างแล้วก็ราดลงไปที่กระท้อนแล้วเรามาชิมกันเลยครับผมมาทีเด็ดอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมสักครู่ครับผม
สักครู่
ชมหลังจากเคี่ยวกะปิกับน้ำตาลนะครับดูนะครับ นะครับ เริ่มหนืดเริ่มหนืดหนืดนิดๆครับไม่ต้องหนืดมากครับ เดี๋ยวมันจะไม่เกาะกระท้อนเอ้ยเดี๋ยวมันจะติดกันเกินไป นี่นะครับ เริ่มเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลทองครับผมมา เอาละครับ ผมจะทำวิธีนะครับ ผมท่านผู้ชมดูนะครับ ไงดี ราดลงไปนะครับ ราดลงไปนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นไงครับ หิวเลยครับท่านผู้ชม หิวไหมครับไม่ดู พอแล้วเอา เป็นยังไงบ้างโอ้โหทีเด็ดเลยครับท่านผู้ชม มา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยว นี่ครับหอมครับโรย โรย โรยรอบๆนะครับ ฮะ หัวหอมพริกซอยนะครับนี่โรยครับ โรยรอบๆครับท่านผู้ชม พริกซอยนะครับนี่ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมมา โรย โรยนะครับ มือผมใหญ่จับไอ้พวกพริกเล็กๆไม่ค่อยได้ ดูนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวโรยของหอมอีกใส่เยอะๆเลย ผมชอบ นะ ให้หมดให้หมด มา เดี๋ยวกลบหน้าอีกทีนึงครับ กลบหน้าอีกทีครับ นี่กลบหน้าอีกทีครับ นี่ดูนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ รอยกบหน้าอีกทีครับโอ้โห ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดครับท่านผู้ชม มา ขั้นต่อไป กุ้งแห้งครับทีเด็ดอีกแล้วครับ นี่ครับนี่ ทีเด็ดครับกุ้งแห้งโรยไปครับไม่ต้องเสียดายครับใส่ไปเยอะ อร่อย ใส่ไปเยอะครับนี่ มันจะกบกระท้อนครับนี่โอ้โหพอเอาละครับ มาท่านผู้ชม มา นี่ครับเดี๋ยวก่อน ท่านผู้ชมครับมา แต่งจานหน่อยแต่งจานหน่อยอาชานี่ เป็นไงหน้าตา นะเดี๋ยวใบสะระแหน่อันนึง ง่ำ
ยกให้ดูหน่อย
เย็นชื่นใจ
ยกมาให้ดูหน่อย
อ่ะดูดู ดูครับน่ารักไหม โอ้ยสะระแหน่ เป็นไงครับท่านผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาเลย ครับท่านผู้ชม มาถึงขั้นตอนการชิมกันแล้วนะครับผม มาเทสก่อนเลยนะครับ นี่ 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 นี่ตักมาเลยครับ นี่ตักมาเลยครับ นี่ครับ มา นี่ครับ เนื้อกระท้อนครับ เนื้อกระท้อนก่อนนะครับ ไม่เอาเม็ดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มา ขอคำโตๆก่อนเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ มา ดูนะครับ ดูนะครับ อื้อหือ ทีเด็ด อื้อหือ กระท้อนตัดหวานตัดเปรี้ยว โอ้โห อื้อหือ มา ทีเด็ดนะท่านผู้ชม ทีเด็ดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจัดกำลังซุปอยู่ครับ มา เน้นเครื่องครับ เน้นเครื่อง เน้นเครื่องครับท่านผู้ชม อื้อหือ อื้อหือ กระท้อนทรงเครื่อง อื้อหือ สุดจริงๆท่านผู้ชม ผมบอกได้เลยว่าสุด ยอมเป็นเบาหวานอะ แต่มันก็ไม่ได้หวานมากนะครับ เพราะน้ำตาลอย่างนี้มันไม่ได้หวานมาก มันอร่อยครับ อื้อหือ ท่านผู้ชมเอาเครื่องใส่นะครับ เอาเครื่องใส่นะครับ ดูนะ คำโตๆครับ ดูครับ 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 นะ รินน้ำออกหน่อย มา มา อื้อหือ เยี่ยม ทีเด็ด อยากให้มาลอง อื้อหือ สุดยอดครับท่านผู้ชม กระท้อนทรงเครื่องครับ มา ขออีกคำ ขอน้ำปลาอีกคำ น้ำปลาหวาน อื้อหือ เยี่ยม มันไม่ได้หวานมาก มันอมหวานอมเค็ม ไม่ต้องเด่นอะไรมากเลย ไม่เด่นหวานมาก อมหวานอมเค็ม แล้วไปเจอกับกระท้อนเปรี้ยวๆหวานๆนะ กระท้อนก็จะไม่เปรี้ยวมาก ก็คือมีเปรี้ยวอมหวาน ละมุนครบรส ได้เผ็ด ได้กุ้ง โอ้โห ได้รสสัมผัสการเคี้ยวกุ้งอีก สุดยอดครับ เมนูนี้ยอมครับ ยอมครับ ตัวเองทำเองยังยอม มาอร่อยจริงๆ มา กระท้อนทรงเครื่อง เมนูนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็อาหารบ้านๆของเรานะครับ อยู่กับเรามาช้านานแล้วครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำให้กินมานานแล้วนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปเลยครับ ทำง่ายๆเนาะ ตาอ้วน ทุกคนทำได้ทุกคนนะ ขึ้นอยู่กับเรามีเวลาทำไหม มา เดี๋ยวปิดคลิปละ คือฝากติดตามช่องตาอ้วนเว้นวรรคชวนแหลก แล้วก็ช่องตาอ้วนชวนหิว แล้วก็ YouTube ตาอ้วนชวนหิวด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลำลากันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันใหม่ กระท้อนทรงเครื่อง บายตาอ้วนชวนหิวนะครับ